ต้องถือว่าเดือนมีนาคมปีนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับดิวเดอะสตาร์ห้าจริงๆค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นเดือนเกิดของตัวเองแล้ว ยังเป็นเดือนที่ดิวตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณบิดามารดาด้วยค่ะ เมื่อแฟนคลับของเขารู้ก็เลยรวมตัวกันทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับดิวซะเลย ส่วนดิวก็ขอเซอร์ไพรส์แฟนคลับด้วยการจัดพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แฟนคลับ ได้ผูกข้อมือก่อนที่ดิวจะลาบวชจริง และถือโอกาสนี้ขอขมาลาโทษแฟนคลับ ในสิ่งที่ดิวได้ล่วงเกินไปด้วยค่ะ
ดีใจมากครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็อยากจะมาขออโหสิกรรมกับแฟนคลับทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็มีพิธีการที่ ไม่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 คิด <laughs> ไม่คิดว่าจะมี ก็ จะบอกว่า ดีใจมาก ซึ้งมาก แต่ว่าปิตินะปิติอยู่ข้างในนะ แฟนคลับกำลังจะแกล้งให้ร้องไห้ไง แต่นี่ไม่ได้เราเข้มแข็งเอ้ ไม่ร้องไม่ร้องครับ ไม่ร้องแต่ดีใจมากดีใจใช่ครับผม ก็รู้สึกว่า ซึ้งใจ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาเราจะอยู่ในวัดพอดี ก็น่าจะเหมือนกับว่าอยากจะฉลองกันก่อน ก็เลยเพราะว่าตอนถึงอยู่ในวัดนั้นเนี่ยแฟนคลับเขาเขาคิดว่าถ้าเกิดเราอยู่ในความสงบแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะ มีพิธีอะไรที่เข้าไปรบกวนมาก ตอนนี้เนี่ยก็พิธีการก็เอ่อดำเนินไปตามขั้นตอนของมันก็เหลือแค่บวชเท่านั้นเองพี่ ใช่เหลือแค่บวชเท่านั้น พร้อมพร้อมมากครับ
งานบวชของดิวเดอะสตาร์ห้าจะจัดขึ้นที่วัดบวรนิเวศวรวิหาร ในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้ Entertainment Update ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้าด้วยค่ะ